อ่ะ ก็สวัสดีด้วยนะทุกคน อ่ะ ก็มาเล่นเกมซอฟต์แวร์นะทุกคน อ่ะ ไหนลองเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์นะว่าเราเอาตัวอะไรเล่น นี่ ก็เอาตัวเดิมเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อตัวอะไร อ่ะ ไป เดี๋ยวมันจะ พี่บอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปเงินใช่ไหม ขึ้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ขึ้นรูปเงินเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นมีที หรือว่าดาวอันนี้เหรอ ไม่ใช่หรอก รูปเงินอะหรือว่าอันนี้วะ ไม่ใช่อุ้ย ที่พี่บอกเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ที่มันไอ้นี้อ่ะ ไหนอ่ะ มันยังไม่ขึ้น มาให้เลย ที่เป็นเงินอ่ะ เงิน2อันใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูโฆษณา แต่ว่าเราเบาเสียงไปแล้ว ไหนที่ไอ้นั้นวะ คือเราปิด เอ้ย เปิดเน็ตเล่นแล้วนะ มันต้องให้ขึ้นเป็นเหรียญอ่ะ 2เหรียญนะ ไหน คือตั้งแต่เราเล่นมามันยังไม่ขึ้นเหรียญเลยหรือเปล่าทุกคน คือยังไม่มีเลยนะที่มันขึ้นเหรียญมา หรือว่าเราไม่รู้วะ หรือว่าเราไม่ได้กด ไม่รู้อ่ะทุกคน อะไรเจ้ารวด ไหนอ่ะที่เหรียญ2เหรียญ คือเราเปิดเน็ตเล่นแล้วนะ เนี่ย ก็เชื่อม Wi-Fi อยู่เลย นะ ทำไมมันไม่ได้ อ๋อ ต้องดูโฆษณาหรือว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ อ่ะ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะ เพราะเราก็ทำไม่เป็นอ่ะ ต้องทำไปทำยังไงก็ไม่รู้นะ ดูโฆษณา แต่ว่าเราก็ดูแล้วนี่ เอ้ย ไม่ใช่ดูแล้ว ก็รอให้เหรียญมันขึ้นมาไง อ่ะ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ หัวกะโหลก ดาว คือทำยังไงอ่ะ หรือว่าเราต้องกดตังนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่รูปเหรียญนะ เฮ้ย ดีนะที่ยังได้อยู่แม่เหล็ก อาย คือมันไม่ขึ้นรูปเหรียญมา หรือว่าเราไม่ได้กดตรงนั้นจริงวะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเอายังไงวะ เดี๋ยวรอดูก่อน ก็โดดขึ้นอีก อะไรรองเท้า ถ้าแม่เหล็กนี่เจ็มเลย เจ้ารวดอีกนะ คือเราเล่นมาได้ 1,500 แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองไม่เป็น2เหรียญดูก่อนบ้าง ว่าเราจะเล่นถึงไหนนะ เดี๋ยวก็แบ่งเป็น2พาร์ทอีก ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า ดูแล้วคือชอบวางหัวกะโหลกเป็นแบบเอาไม่ได้อะทุกคนดูมัน อียาเฮ้ย เจ้ารวดอีกแล้ว อุ้ย 1,800 พอดีเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ ฮะ ไอ้นี้นะ ไออุ้ย กุญแจอะครับ โอ้ยตาย คือได้ตั้งแต่ 1,900 คือเล่น 20,000 นั้นคือไม่เจอเลยนะทุกคน เล่น 20,000 ก็คือช่องใหม่นะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ อ่ะ 20,000 ก็คือช่องใหม่ก็คือลงไปแล้วนะ คือไม่เจอกุญแจเลย มาเจอเอาตอนนี้เนี่ยแหละ นะ ก็ได้ 2,000 2,100 ต่างๆ เอ้ย ดี โอ้ย นึกว่าจะตุยแล้ว อะไรอีก ดาว เฮ้ย กุญแจอันที่สองตาย คือพอเจอก็เจอง่าย เจอรัวๆเลยอ่ะทุกคนดู นะ สองอันแล้วอ่ะ โอ้ยขุมทรัพย์ตรงนี้ นะ ก็อาจพอจะให้ได้คลิปลงพรุ่งนี้อีก นะ อ่ะแม่เหล็กไป เนี่ย หัวกะโหลกนะ เฮ้ย ชิบหาย ตายตาย เนี่ย คือจะซื้อตัวอะไรดี เฮ้ย แล้วคือ มีโฆษณาแล้วมันไม่ได้ไอ้นั้นน่ะทุกคนไอ้ยาเว้ย เนี่ย สองเอ้ย ดูดีกว่า มันจะได้เพิ่มนะ ต้องดูอีกกี่ก็ประมาณนี้นะ คือมันจะได้เพิ่ม ก็คือเราเบาเสียงหมดแล้ว นะ อาจพอให้มีคลิปลง เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก็มาเล่นเริ่มเล่นกันใหม่ตอนหน้านะ อ่ะ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องอันนี้นี่ อุ้ย 4,964 บาทอะทุกคน นะ คือเราดูไอ้นี้ นะ นั่นนะ ก็หลักฐานก็เห็นอยู่ อุ้ย อันนี้ปลดมาได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ คือเราต้องทำอะไร หรือว่าเราต้องซื้อ โอ้ ดูไอ้นั้น ดูไอ้ วิดีโอ ดูเลยดีไหมวะ โอ้ เหมือนเดิมเลย นะ กว่าจะได้ เนี่ย โอ๊ย อะไรวะ โอ้โห ต้องทำอะไรอีกเยอะ อ่ะ ก็ทุกคน นี่ก็กุญแจอีกเหรอ เดี๋ยวไปลองดูตรงนี้ดิ ตรงไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย อัพถึงกี่แล้ว อันนี้เอาได้อยู่เหรอ หรือว่ายัง เอาได้ถึง 11แล้วเหรอ เดี๋ยวดูดิอะไรวะ อ่ะ ก็คลิปก็ประมาณนี้ก่อนนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน